สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction แล้ววันนี้ฮะ หลังจากที่เราไปดู Avatar The Way of Water มาเนี่ย เราก็อยากจะมาทำช่วงไปโดนมาแล้วเนาะช่วงที่เราจะมาแชร์ความรู้สึกของเราหลังจากที่ไปดูหนังเรื่องนี้มา และจากการรอคอยอันยาวนานครับ จากภาคแรกที่ ปล่อยออกมาในปี สองพันเก้า และวันนี้ครับผม Avatar The Way of Water ก็ได้ออกฉายสักทีเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเริ่มกันอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นการ support เราแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา แล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลย ก็อย่างแรกเลยที่อยากจะพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โห มันเป็นหนังที่ งานภาพงาน ซี จี ไอ นี่คือแบบระดับ top มาก มันเป็นหนึ่งในหนังที่เราน่าจะต้องพูดได้เลยว่า เป็นหนึ่งในหนังที่สวยที่สุดในในตอนนี้เลยอะเป็นหนังที่ ซี จี ไอ สวยมากๆอะคือก่อนที่จะไปดูภาคนี้เราก็ไปดูภาคแรกมาก่อนแบบว่าอยากจะแบบ back to back ไงอยากจะแบบเออกลับไปดูเก็บ detail นู่นนี่นั่นแล้วมาดูภาคสองมันจะได้ไม่งงกลายเป็นว่าอะไรป่ะเราเห็นความต่างของงาน ซี จี ไอ แบบว่ามันกระโดดมากต้องพูดนะว่าภาคแรกเนี่ยในปี สองพันเก้า มันคือหนึ่งในหนังที่ งาน ซี จี ไอ ก็คือแบบยกระดับแบบโลกภาพยนตร์ไปเลยอะแล้วภาคนี้ครับแม่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบโอ้โหแม่งคือการก้าวกระโดดอะแค่เอาเอาง่ายๆนะแค่เทียบระหว่างภาคแรกกับภาคภาคนี้เนี่ย The Way of Water เนี่ย มันเหมือนแบบเหมือนคุณกระโดด ในในภาษาเกมเมอร์เนาะมันคือแบบกระโดดจาก gen เก่ามาเป็น next gen อะมันคือแบบ พี เอส โฟร์ มาเป็น พี เอส ไฟว์ อะคือมันสวยจริงๆมันมันเนียนมากแล้วแบบการใช้แสงการใช้เงา อะไรพวกนี้แล้วแบบโลกใต้ทะเลมันแบบมันมันถูกรังสรรค์ออกมาได้ได้อย่างสวยงามจริงๆคือเอาง่ายๆว่าแค่คุณเข้าไปดูงานภาพเดียวยังไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องนะเราว่าบอกเลยว่ามันก็คุ้มมากๆแล้วประเด็นต่อไปที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือตัวละครเจคซัลลี่เนี่ยหรือตัวเอกของเราเนี่ยแล้วก็ตัวนาทีรีเนี่ย ตัวพระนางเนี่ยเขาก็ได้มีลูกเนาะหลายคนด้วยกันเลยมันทำให้ตัวละครในภาคนี้มันมีตัวละครเยอะมากกว่าภาคแรกคือภาคแรกเนี่ยตัวละครมันจะโฟกัสการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่ตัวละครของเจคแล้วก็นาทีรีเป็นหลักคือเป็น core หลักเป็นแกนหลักของเรื่องแล้วก็เอาตัวละครอื่นอ่ะมามาแจมมาหมุนรอบตัวละครสองตัวนี้แต่กลายเป็นว่าภาคนี้เนี่ยวิธีการเล่าเรื่องมันจะแตกต่างกันออกไปคือภาคนี้เขาก็จะเล่าตัวละครลูกแต่ละคนของตัวพระเอกว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็กระจายบทให้ให้แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันหรอกแต่ว่าแต่ละตัวเขาก็มีฟังก์ชันการทำงานที่ที่แตกต่างกันยกตัวอย่างตัวละครที่คิดว่าน่าจะเป็น core หลักเลยในเรื่องนี้เลยซึ่งมีแบบ airtime เยอะมากคือโรอักโรอักเนี่ยเป็นตัวละครลูกชายที่เป็นลูกชายคนเล็กเนาะเขาเป็นตัวละครที่เหมือนแบบเป็น rebel อ่ะคือเขาเขาแปลกแยกแล้วเขาถูกแบบพ่อเขามองว่าเออมึงอะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยคือทั้งๆที่เขาพยายามอยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่ว่ากลายเป็นว่าผลที่เอาเนี่ยออกมามันทำให้เขาโดนเข้าใจผิดว่าเอ้ยทำไมทำผิดทำพลาดก่อปัญหาเสมอเลยถ้าทำให้เขารู้สึกแปลกแยกแล้วเขาก็แบบเหมือนแยกตัวมาจากจากคนอื่นเขาก็จะมีความแบบมีความโดดเดี่ยวในตัวตัวละครนี้ก็เลยแบบเออมีความน่าสนใจแล้วตัวหนังเนี่ยก็ให้เวลาในการเล่าตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะทำให้เราได้เข้าใจตัวละครนี้แล้วก็เห็นตัวละครนี้ในในหลายๆมิติซึ่ง ซึ่งต้องพูดเลยว่าถ้าหนังเนี่ยไม่ได้มีความยาวถึงสามชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเราว่ามันมันไม่น่าจะเล่าตัวละครได้ได้ลึกขนาดนี้ อันนี้คือแค่น้ำจิ้มนะมันยังมีตัวละครอีกหลายตัวมากเลย แต่ถ้าเราเล่าทุกตัวนะบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมง เอาง่ายๆว่าตัวละครในภาคเนี้ยเขาให้เวลาในการเล่าเยอะ มันมีตัวละครหลายตัวมาก นี่ไม่ได้มีแค่โลอักนะ นี่มีคีรี่นะ ตัวละครที่แบบมีความดูแปลกแยก แต่ว่าเขามีความพิเศษบางอย่าง และอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้เรารู้สึกว่าเขาให้เวลาในการเล่าฝั่งร้ายด้วย คือภาคแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าฝั่งร้ายเนี่ยมันร้ายแบบร้ายคลาสสิก คือแบบร้ายบริสุทธิ์ไม่มีความแบบไม่ได้มีมิติอะไร แต่ภาคนี้น่ะหนังมันให้เวลาในการเล่าตัวฝั่งของไอตัวอวตารของโคโรเนลเนี่ย ด้วย ทำให้เฮ้ยเราเข้าใจฝั่งร้ายเว้ยเราเห็นมุมมองของฝั่งร้าย แล้วด้วยความที่ว่าเขาเอาตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยไปจุ่มไว้อยู่กับฝั่งร้ายเนี่ยมันทำให้เราได้เห็น perspective ของฝั่งร้ายสลับกับฝั่งดี แล้วมันเหมือนมัน balance กันเล่าเรื่องมันทำให้เราเข้าใจทั้งสองฝั่ง คือจากที่เราพูดมาทั้งหมดแหละต้องพูดเลยว่านี่เป็นหนึ่งในหนังภาคต่อที่สมการรอคอยมากๆ เป็นหนังที่แบบว่าโอ้โห คือคุณเข้าไปเนี่ยคุณ เอ็ม เอ็ม แน่นอน เป็นหนังในหนังที่สนุกนะ เป็นหนังที่สนุกตั้งแต่ต้นจนจบ สาม ชั่วโมงนี้เรารู้สึกเลยไม่เบื่อเลย แต่ว่า มันมีคำว่าแต่อยู่ คือ ต้องพูดว่าเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ที่ภาคแรกทำเอาไว้แล้วเนี่ย เรายังต้องพูดเลยว่าภาคนี้ยังห่างไกลจากความยิ่งใหญ่นั้น คืองี้ คือเราดูภาคแรกมา ก่อนมาดูภาคนี้เราเรารู้สึกว่าโหภาคแรกมันมันเล่าเรื่องได้ได้ ได้แบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็จังหวะตอนที่มันดึงมันกดอารมณ์คนดูให้ down แบบ down แบบ คือมันดิ่งลงไปเลยเว้ย มันมันดึงสุดจริงๆ แล้วตอนมันดึงคนดูขึ้นมา มันก็แบบโอ้โหแม่ง คือถ้านึกภาพไม่ออกอ่ะ ให้นึกภาพถึงตอนตอน End Game ที่ที่แคปแบบ แม่งยืนอยู่คนเดียวแล้วแล้วแบบโหแม่ง ยังไงวะ แล้วอยู่ดีแม่งแซมแม่งพูดว่า on your left เนี่ยแหละ feeling นั้นอ่ะมันเกิดขึ้นกับอวตารภาคแรกเว้ยมันมันมันเบอร์นั้นเลยเว้ย แต่ว่าภาคนี้สเกลช่วงองค์สามน่ะมันไม่สามารถจะเทียบความยิ่งใหญ่ที่ภาคแรกทำไม่ได้ คือเราไม่ได้บอกว่าอวตารภาค The Way of Water เนี่ยเป็นหนังที่แย่ สำหรับเรานะ เราไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะ เราชอบภาคแรกมากกว่า ก่อนที่จะจากไปเนี่ยเราก็จะจะมาแถมนิดนึงเกี่ยวกับอัปเดตเกี่ยวกับหนังภาคต่อๆไปว่าเออจะเป็นยังไง เนื่องจากเราไปนั่งฟังบทสัมภาษณ์ของของตัวเจมส์คาเมรอนมาเนี่ยเราก็ได้ ข้อสรุปมาว่าเออ production ของหนังเนี่ยไม่มีการเก็บ footage มีการถ่ายทำเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็คือแบบ process การทำงานเนี่ยมาตั้ง ห้า ปีแล้ว และระหว่างช่วงที่ถ่ายทำช่วงนี้นะก็ได้มีการเก็บ footage และถ่ายทำหนังภาค สอง ภาค สาม แล้วก็ภาค สี่ ช่วงต้นเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว และแกยัง confirm ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยในอีก สอง ปีเราจะได้ดูภาคต่อไปกัน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นแกบอกว่าแกจะทำห้าภาค แล้วถ้าภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยมาห่างกัน สิบสาม ปีเนี่ย เราก็แอบคิดว่า เอ๊ะ กูจะได้ดูภาคห้าเมื่อไหร่นะ แต่ดูเหมือนว่าจะมาเร็วกว่าที่คิดกันไว้ ก็จบลงไปแล้วกับการทำไปโดนมาแล้วของเรากับ Avatar ภาค The Way of Water เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้าง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมีประเด็นไหนที่อยากจะ discuss กันอ่ะก็สามารถที่จะคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเราก็อยากจะแบบเอออยากได้คุยกับทุกคนนะว่าเออเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเอาไว้เจอกันใหม่กับการทำไปโดนมาแล้วครั้งหน้า แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย